อิรักหักด่านญี่ปุ่น ลิ่วทะลุชิง ศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ หลังจากดวลจุดโทษสุดระทึก ห้า ประตูต่อ สาม เสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที สอง ประตูต่อ สอง โดยอดีตแชมป์ ห้า สมัยเข้าชิงรายการนี้ เป็นครั้งที่ เจ็ด โดยหนล่าสุดที่เข้าชิงเมื่อปี สองพันสิบสอง คราวนั้นแพ้จุดโทษให้กับเกาหลีใต้ แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งอิรักและญี่ปุ่นได้โควต้าไปลุยศึกฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงอุซเบกิสถานและเกาหลีใต้ด้วย อุซเบกิสถานเจ้าภาพหักด่านเกาหลีใต้ตัวเต็งด้วยการเฉือนเอาชนะจุดโทษไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศกับอิรักในศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ ซึ่งเป็นการเข้าชิงครั้งที่สองของอุซเบกิสถาน ครั้งล่าสุดเข้าชิงเมื่อปี สองพันแปด แต่แพ้ให้กับ ยู เอ อี โดยนัดชิงชนะเลิศอุซเบกิสถานจะพบกับอิรัก เตะในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ รอชุมรอลุ้นรอเชียร์รอชมกันได้เลยครับ ว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ แต่สี่ทีมนี้ได้ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ที่ประเทศอินโดนีเซียแน่นอนด้วยแล้วครับ ประกอบไปด้วย อุซเบกิสถาน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้และอิรัก